มาที่ร้านอาหารชลธารนะครับ เมนูเป็นหมูย่างตะไคร้ คุณมาวินไม่ใช่ครับคุณหนึ่ง ลองรีวิวอาหารแบบคุณมาวินสิรีวิวจริงกินจริงๆ ลองนี้สิ อันนี้อาหารธรรมดาครับเมนูธรรมดาเป็นกระเฉดหมูกรอบลองดูสิ โอ้เด้งมากเลยเมนูอะไรครับเนี่ย
ไข่ตุ๋นทรงเครื่องครับ
โอ้เด้งๆเลยเครื่องเต็มเลยไหนลองชิมดูสิครับว่าอร่อยขนาดไหน
<laughs> เออ
แต่เนื้อแค่ว่าเนื้ออยากให้ความแน่นแบบนี้
รีวิวอาหารจากมาวินนะครับเขาบอกว่าต้องหิวจริงๆนะครับแล้วก็มากินกันจริงๆนะครับ อาหารแต่ละอย่างที่เป็นหมูย่างยำตะไคร้นะครับก็อร่อยแต่ว่า หมูกรอบมันไปหน่อยอันนี้เป็นต้มยำปลาคังนะครับเนื้อโตๆเลย เดี๋ยวลองชิมดูซิว่า เวลามาวินเขากินกันจริงๆแบบอร่อยๆเนี่ย น้ำซุปถึงเครื่องจริงๆครับ ดูปลานะ ดูปลานะครับ มันหนึบ อร่อยให้ผ่านครับร้านนี้10 เต็ม 10